สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังคะ เรามาอ่านชุมนุมตำรากลอนฉบับหอพระสมุดวชิรญาณกันต่อนะคะ ตอนนี้มาถึงหน้า 11 นะคะ อย่างที่ตอนผ่านๆมาเนี่ยนะคะ ก่อนจะขึ้นตอนเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับครูนะคะ คือแนะนำการเขียนกลอนแล้วก็กำหนดสระแล้วก็พยัญชนะเอาไว้นะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด 4 คอลัมน์ค่ะ คอลัมน์แรกคือพอสำเภาเป็นจุดสีดำนะคะ แล้วขีดเส้นยาว มีไม้หันอากาศ 2 อันใช่ไหมคะ อ๋อ ไม้หันอากาศ 1 อัน แล้วก็กลมๆ เป็นตาปลา 2 นะคะ คอลัมน์ที่ 2 เป็นตอเต่า แล้วก็จุดกลมสีดำที่ตรงขาต่อเต่านี่นะคะ ขีดเส้นยาวแล้วก็ไม้หันอากาศ 2 กับกลมๆตาปลา 1 ละหุนะคะ เป็นกลมตาปลา 1 แล้วก็คารุเป็นไม้หันอากาศ ก็เป็นพาตะละคามานะวะกังนะคะ บาท 1 8 อักษร 2 กรอนเป็นบาท 1 4 บาทเป็นบท 1 5 ชื่อมานวกฉัน ดังนี้ โทษเที่ยวกลางคืน 6 ประการ โทษจรดล หนทระมาก เคหะประจาก พหิระจร รัตติวิการ พาณพยรอน ควรอนุสรณ์พุทธกถา โทสะชะเพศ เหตุประกาศ คือบ่มิอาจ คุ้มสิสริรา คุ้มสริรา สัพพริปู ผู้จะเสาะหา ศพหทยา พ้องพระระราน หนึ่งมลชา ยาแลดนัย เบื้องบทใคร คลาดคฤหสถาน เอารสทา ราริตริกา ราริตริการ เที่ยวทุรหาร จิตขนอง จิตระขนอง บุตรก็จะเสียเมียก็จะชั่ว เหตุเพราะตัวเลยละบ่ครอง จากทุจริตผิดกลปอง พักตระจะหมองมัวหฤทัย หนึ่งธนสารดานจะพินาศ เพื่อเพราะนิราศรัตติคระไล โจรจะกระทำกรรมทุสภัย ทรัพย์จะกระใส โสมมนโสมมนสา สานี่เป็นสคนะคะสคฤษี หนึ่งผิวใครสมัยรัตติกาล มักจะพะพาน โจรจรมา โจรจรมา ลักธนะปลาด ปราดคฤหา เจ้าคฤหครา คราดบ่มิทัน ไต่รถไต่รัฐยาง ห่างรือประสบ พอปะพอปะพะ พอปะพะพบ ตนจรจรัญ เขาก็จะจัก ปรับครุทัณฑ์ โทสะมหันต์พันธนาประหาร พันธนะประหาร หนึ่งจรดล หานะ หนะ หนะประตู แห่งคฤหผู้ อื่นขณะวิกาล เขาจะพะโลโจระประจาน ใดสวนสาร เชื่อบ่มิแหนง หนึ่งจะอาดูล พูนพยมาก มักอาระขวาก น้ำสวะแทง อีกอหิชาติ กาดพิษแมลง พาทะจะแสลง มาล้างชนมาลาย มาล้างชนมาลาย คำสวย ภูริตริเห็น เป็นขระโทษ ฉับพิทโปรด อธิบาย พึงมาละเว้น เช่นอภิปราย ทุกขะจะวาย เสวยสุขสาร ฉันทลีลาศ ฉันทลีลาศ ศาสนะแสดง โดยบทแถลง เล่หบุราณ มานวกนาม ตามบริหาร ทวยธิรยาน อย่างรินิพนธ์ 11 บทค่ะ ต่อไป เป็นรอเรือนะคะ แล้วก็ จุดสีดำอยู่ตรงกลาง ขีดเส้นยาวนะคะ มหันอากาศ จุดตาปลา แล้วก็มหันอากาศ คอลัมน์ที่2เป็นนอนหนู ซึ่งอยู่ประมาณท้ายๆเส้นยาวนะคะ แล้วก็มี ตาปลาทั้งหมด3อันค่ะ คอลัมน์สุดท้ายเป็นสอเสือ จุดอยู่ตรงกลาง จุดอยู่ที่ฐานสอเสือนะคะ แล้วก็เสือเสืออยู่กลางเส้น เป็นตากลมๆตาปลา2อัน แล้วก็ไม้หันอากาศ ราณสายะทิหะละมุขี บาทหนึ่งเก้าอักษร 2บท เป็น1ชื่อ6ชื่อ หรมุขีฉัน ดังนี้ โทษการดูมหรสพ 6 ประการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรทัดเดียวบรรทัดเดียวเลยนะคะ เป็น2คอลัมน์นะคะ โทษจรัสณมหุสัพยูนสัพยนโทษจรัสมหุสัพยนตรัสนุสนกลชทพิธา คืออเนกนุกิจสมชา 1สวนาคาคิตวทิตขาน 1สดับดุริยวิทการ เป่าผสานสละคุคอละครังนะคะ เป่าผสานสรคุสิตะแสดง 1แลฟังพหิพจนะแถลง วัตถุแจงนิรชินะกถา 1สดับวินะแลรมนา สัพอาทิมรุทะประโคม สับนี่เป็นสอคอสลาไม้หันอากาศบ่อใบไม้นะคะ 1แลฟังปหรณะคะโครมเพริโหมมหรทึกสนั่น ปราศจากคุณหิตะมหัน โทษอนันต์นิริยะพยผล ปัจจุบันนฤคุณะก็ยน ทรัพยดลขยะวิจารลาน คือจะเปลื้องปละสละธนสาร เหตุการกยะบุตรสปคน เครื่องวิเลปนะสุจิวิมล อาสกลขจรสชมะ 1จะเสื่อมธนวุฒิอุดม เหตุสะสมวรวิพิธพัฒน์ 1จะเปลืองธนสิริพิบัติ เหตุจัดสวิวิธโพธ 1จะเปลืองธนวิประโยชน์ เหตุประโมทมหุสวทฐาน 1จะป่วยกิจคฤหสถาน สรรพการก็จะบ่มิกระทำ 1ผิวหญิงจะทฤษณระบำ คือณตัมบละคฤหวิการ ผัวจะหึงสะจะผงุสขาน จักประหารพยะประทุษทัน โทษประการระชพิทกหัน ปัจจุบันประดุจบริยาย เบื้องอนาคตภพอบาย ภูมิหมายทุวทุคติคลา ปราดมละเหตุทฤษณสวนา แห่งมหามหุสวตรการ ห่อนจะเห็นคุณวิบุลสาร สัพพานพิปริคดี ฉันทภากยะหนมุขี นามกระวีวจนะก็ประกาศ เป็นฉบับคณะวิทุรชาติ โดยนุสาสนบทวิถาน 22 บท อ่านยากไหมนะคะบทนี้ ต่อมาปี 4 คอลัมน์นะคะ เป็นพอสำเภา จุดสีดำ ขีดเส้นยาวไม้หันอากาศ ตา วงจุดตาปลา2อันนะคะ มอม้า จุดสีดำตรงกลาง ขีดเส้นยาว แล้วก็ไม้หันอากาศ3อัน สอเสือ จุดสีดำตรงกลาง ขีดเส้นยาว อยู่สอเสืออยู่ตรงกลางนะคะ จุดตาปลา2อัน แล้วก็ไม้หันอากาศคารุเป็นไม้หันอากาศค่ะ พมาสะคะ ยุตังตา ลุมังมะวะตีสา บาทหนึ่ง10อักษร 2กรอนเป็นบาทหนึ่ง2บาทเป็นบทหนึ่ง7ชื่อ รุมะวดีฉัน ดังนี้ โทษเป็นนักเลง6ประการ แสดงกลอาธรรม พนันมิแก่นสาร แห่งชนชาติพาลผดุงกิจนักเลง โทสะประการ6ยกอธิบายเพลง บัณฑิตพึงเกรง จงมละหทัยไกล จงมละหทัยไกล สวยงาม คือชนะแก่ท่าน ดานอริจองใจ เจ็บจะกระทำภัย ผูกปฏิเวรา แพ้ก็จะอาโภค โศกบ่มิสมปรา รบพระอดุลสา หัสมุขหมองหมาง หนึ่งจะประไลทรัพย์ อับพละบกบาง กาลกิลิกำปาง ปราชยะในสนาม หนึ่งผิจะพาที ที่วินิจฉัยความ สักขิบ่ควรถาม เหตุนิรสัตยา หนึ่งสุหชาชิต มิตรคณะพงศา ต่างก็จะเจรจา ดำหนิติเตียนขาน หนึ่งจะกระทำอา วาหะประกอบการ โหดกิจงานงามงาน โหดกิจงามงาน ห่อนลุประสงค์เอง เขาบ่มิอำนวย อวยสละธิดาเกรง เพราะเหตุเพราะนักเลง เลี้ยงบ่มิเป็นผล โทสะฉะเพศแจง แสดงอนุสนยน ปราดมละพิบัติดล ดังอภิปรายปราม ฉันทะประชุมนุม รุมมวดีนาม เสนออธิระโดยคาม พีระกถาธรรม 11 บท ต่อไปเป็นสี่วรรคนะคะ ต่อเต่าแล้วก็กลมสีแดงตรงกลาง ไม้หันอากาศ 2 อัน แล้วก็จุดตาปลานะคะ ชอช้าง สีดำตรงข้างล่างนะคะ จุดตาปลาไม้หันอากาศ แล้วก็จุดตาปลา คอลัมน์ที่ 3 เป็นชอช้าง แต่ว่าอยู่ตรงถัดๆมาข้างหน้านะคะ กลมๆไม้หันอากาศ แล้วก็กลมๆตาปลาไม้หันอากาศ แล้วก็ตาปลา ครุมีไม้หันอากาศ 2 อัน เข้าใจว่าตอนเรียงพิมพ์มันคงเคลื่อนมั้งคะ อันนี้ไม่แน่ใจ ตะชา ชะคาคา รุนายะมุปทะทิตาสา บาทหนึ่ง 11 อักษร 2 กลอนเป็นบาทหนึ่ง 2 บาทเป็นบทหนึ่ง 8 ชื่อ อุปติทิตาฉันดังนี้ ปาปมิตร 6 จำพวก แถลงลักษณเสวนมิตร ฉับพะ ฉับพัน ฉับพลันนะคะ แถลงลักษณเสวนมิตรฉับพลัน พื้นปาปะมหันครุโทษเผ่าผ่าน ทูตาคณมิตรทุจริตก่อการ สัมสิ่งสุขสถานตนะสนุกมินักเลง มีอาทิสกาคณนาก็หลายเพลง ล้วนลาม ล้วนลามกะเล กะเลบง ล้วนลามกะเลบง ธนา ธนนาถทุกพัน โสนทาคณมิตร ก็ริกิจจะเสพสรร สิ่งซึ่งครุทัน ปรทาระกำแสวง เสพเพียรสุปภัทผลชักชะพื้นเพลง นาน นานะ นานักครสเรง นานักครสแรง บริหารโภคา หนึ่งมิตรนิดนาม กรคือปีปสา เสพเมรยนานุปเภทสุราบาน มืดโมหะประมาทวิปลาสโวหาร ก่อเกิดคติพาลภยะเพิ่มพิบัติผล หนึ่งเนกะติกา คณพาลชาติชน คณพาละชาติชน ชื่อมิตรพิกลทุรลักษ์บาบีบาปี กอบปกูตะทุพานิชกรรมราคี เลี้ยงชีพพยกระลี กลเลศหลากหลาย หนึ่งวันจนิกาก็ประกาศนามสหาย มฤกษาอภิปรายมรสัตยธรรม เจนจัตุทุภาสิเพศรำพัน พื้นโทสะอนันตะอเนกทั้งผอง หนึ่งสาหสิกาธุรมิตรจิตจอง กิจกักขระรอง ปรทรัพย์สืบแสวง โดยโจระประทุทพรุษร้ายแรง ผดุงชนมาแสดงทุจริตกรรมกาย หกมิตรอสัพพินับ พิบ่นับจะเสพหมาย ล้วนมาล้างคุณมาลาย สอนสลิวัตสวัสดี ชเลงลักษณะฉันทอุปัฏฐิตามี สมเยตกระวี วรชอบประกอบกลอน 15 บท เฮ้ยท่านฟังค่ะ อ่านยากเสียจริงๆเลยนะคะ แต่ก็เป็นความรู้นะคะ เอาละค่ะ ต้องขอจบแต่เพียงหน้า 18 นะคะ ต่อไปเป็นหน้า 19 เรื่องโทษเกียจคร้าน 6 ประการนะคะ ก็ขอเอาไว้เป็นตอนต่อไปแล้วกันนะคะ วันนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าคอเริ่มเจ็บแล้วค่ะ วันนี้อ่านหลายหน้าไปหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ติดตามกันตอนต่อไป แล้วก็อย่างที่ขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ เป็นภาษาที่อ่านยาก แล้วก็ไม่ได้สันทัดกับ การใช้สัญลักษณ์ของกาบกลอนค่ะ ไอ้ลูกกลมๆที่เป็นตาปลา กับกลมๆที่เป็นตัวทึบ วางตรงกลางบ้าง วางข้างล่างบ้างเนี่ย ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ ใครที่เป็นผู้รู้และได้ฟังคลิปนี้ก็ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยก็ได้ค่ะว่า ไอ้สองลูกนี้เขาอ่านหรือออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยเขาอ่านว่าอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่ง และเดี๋ยวเราพบกันในตอนต่อไปนะคะ ในโอกาสที่เหมาะสม ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งค่ะ